การต่อท่อเมนประปาในพื้นที่ที่จำกัด เราจะมีวิธีการไหนบ้างในการต่อ อ่า ผมยกตัวอย่างนะครับผมรถแมคโครนะครับ จะขุดเจาะถนนแล้วเผอิญไปโดนตัวท่อเมนประปา เราจำเป็นต้องตัดท่อ แล้วก็ต่ออุปกรณ์ แต่การต่ออุปกรณ์แล้วก็ท่อใหม่ตัวนี้มันจะต่อได้ยุ่งยากได้ลำบาก เพราะท่อที่มันขาดมันไม่สามารถที่ขยับ หัวแล้วก็ปลายท้ายได้นะครับ ดังนั้นการทากาวนะครับ การใช้อุปกรณ์ พี วี ซี ที่เป็นทากาว หรือเป็นข้อต่อแบบขันเกลียว มันก็จะทำงานที่ยุ่งยากนะครับ ไม่สามารถที่จะต่อได้ เราจะมีอุปกรณ์พิเศษนะครับ อยู่สองตัววันนี้ ก็คือตัวแรกก็คือยูเนียนนะครับ ยูเนียนตัวนี้จะเป็นยูเนียน พี วี ซี จะสามารถใช้งานได้ทั้งเหล็กแล้วก็ท่อ พี วี ซี จะใช้ได้ตั้งแต่ท่อขนาดสี่หุนจนถึงสองนิ้ว อ่า ลักษณะการทำงานคือเราจะยัดท่อ พี วี ซี เข้าไปข้างใน ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ พยายามนะครับ ให้ตัวท่อ พี วี ซี อยู่ชิดและอยู่ตรงกลางมากที่สุด แล้วก็บริเวณท่อนะครับผม ทั้งสองข้างจะต้องสะอาดนะครับ อย่าให้มีเศษฝุ่นเศษทรายนะครับ เข้าไป บริเวณลูกยางตัวนี้นะครับผม เมื่อเราทำการขันอัดตัวแคปตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ ลูกยางตัวนี้มันก็จะไปเบ่งบีบ ตัวท่อ พี วี ซี ทั้งสองข้างให้แน่น ทำให้น้ำไม่รั่วนะ หลุดออกจากกันได้ ต่อมานะครับผม ตัวนี้จะเป็นยีโบเหล็ก ตัวนี้ก็จะเอาไว้ซ่อมท่อเมนประปาเหมือนกัน ยีโบจะมีขนาดตั้งแต่ หกหุนนะครับผมจนถึงขนาดแปดนิ้ว ตัวสีดำตัวนี้จะเป็นยีโบที่เป็นตัวธรรมดา แต่จะมียีโบอีกแบบหนึ่งก็คือยีโบที่เป็นมอก ความหนาความยาวของมอก มันก็จะหนากว่าใหญ่กว่านะครับผม อ่าเรามาดูลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นอาศัยน็อตนะครับ ขันอัดเข้าไป แล้วก็มันก็จะไปบีบลูกยางนะครับ พยายามนะครับให้ท่อเมนทั้งสองข้างอยู่ชนกัน พยายามไม่ให้มีเศษกรวดเศษทรายเข้าไปค้างอยู่บริเวณรอบลูกยางนะครับ ไม่งั้นน้ำมันมีโอกาสที่จะรั่วได้ ครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับในการรับชมนะครับ